แล้วที่ไว้ก่อน มันจะได้วิดีโอประมาณ แปด สิบวิดีโอนั่นแหละ ซึ่งต้องทำไปเรื่อยๆแบบนี้ ซึ่งกรรมคือหนึ่ง จะทำยังไงรู้ไหมนั่นแหละ นั่นแหละต้องซ่อมโทรศัพท์ อีกเครื่อง แต่กรรมคือ อะไรนะบุ๊ก เก็บได้เยอะจริงแต่ว่า ต้องเอาไปดูนั่นแหละแต่มันไม่มี มี แต่ต้องหาทางออกให้ได้คือ มีนั่นแหละ เพราะอะไรรู้ไหมนั่นแหละ เพราะว่ารักของเธอ มันดีที่สุดแล้วแหละ ครับ อยู่กับพิมพ์สวนนั่นแหละ ก็รับได้ก็รับนั่นแหละ ฮะ โอ้คนหนึ่งคือข้างบน แต่ฉันทำบาปไม่ได้ เธอก็รักกับพิมพ์สวนนั่นแหละ ฉันก็จะอยู่กับทอมนะ ได้ครับ แต่ต้องอยู่ด้วยกันอีกตอนขึ้นไปฉันก็จะเลิกกับทอม ไปอยู่กับเธอเหมือนกัน ครับนั่นแหละ ก็แล้วแต่ผมบอกนั่นละ ฉันดูแลเธอได้ นั่นแหละ เข้าใจไหมนั่นแหละ นั่นแหละ ละ นะ วันที่ก็รับนั่นแหละ นั่นแหละ เป็นเรื่องดีแล้วนั่นแหละ นั่นแหละ แล้วก็ดีแล้ว นั่นแหละ นั่นแหละ ขอชัดกว่านี้ได้ไหมนั่นแหละ ก็รับ แค่นั้นเอง นั่นแหละนี่แหละพิมพิลาลาย ก็รับนั่นแหละ แต่เป็นเพียงแบบนี้ เพราะมันอยู่คนละมิติ ได้ก็รับ สวยมากก็ละ นี่คือคนไม่ดีวันดีนั่นแหละ เป็นหลวงปู่บุญ แบบมีน้อมลงมานั่นแหละ แต่เป็นหลวงปู่บุญ พาโนทินพาโนทินนั่นแหละ ก็เลยต้องทำแบบนี้กับ เด็ก ของเรา คือ อิงอิงปลอม นี่แหละแต่เป็นหุ่นอิงอิงเท่านั้น เขาไม่ให้แล้วแบบนั้นเพราะมันเป็น เพี้ยน ไม่ดีก็แล้ว ได้ครับ นั่นแหละเป็นกรรมนั่นแหละและนี่ก็เป็นคนไม่ดี แบบ คนไม่ดีไปเลยแหละ แบบน้อย อยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม แล้วแต่ครับนั่นแหละ ใคร เมษา ไม่เอาแล้วนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็ดีแล้วนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็ดีเองแล้วมา ทุกอย่างเดี๋ยวก็ดีเองแหละ แล้วมันคืออะไร จะให้ตัดไหมก็ต้องตัดนั่นแหละครับ เป็นความจริงนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละก็อธิบายเขาฟังนั่นแหละคือเพียรเทพนั่นแหละ นี่คือพิมพิลาลายจริงๆครับนั่นแหละ อยู่ในเพียรก็เลยปล่อยผมอย่างนี้แหละ นั่นแหละ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรแล้วไปหาที่นอนเถอะ ครับ นั่นแหละมันดีมากนี่ใครไม่รู้ พวกไหนไม่รู้ไม่ได้หรอก เป็นเมียพระองค์ท่านเลยนั่นแหละ แต่เป็นขององค์ พระ อนุกูลกับยาย โพศก ปลอมมาแล้ว แล้วก็มองขึ้นไปจะจำได้ไหมนะครับ พูดถึงพูดถึงนะ เหมือนกันหมดแล้ว ครับนั่นแหละ ไม่รู้ไม่รู้แต่เป็นชะตากรรมของเราทั้งหมดนั่นแหละ ให้ทุกอย่างเลยนั่นแหละ ดีมาก กล้องตัวนั้นมันได้ไหมก็คือน่าจะได้ครับนั่นแหละเดี๋ยวสั่งซื้อไอ้ ที่เป็นบาปอ่ะ แต่เป็นกลางคืนเหมือนเมื่อก็คงต้องหา นั่นแหละโปรไลท์เนี่ยแหละนั่นแหละ บางเอานั่นแหละ ใช่แล้วล่ะ หรือไม่ก็ เป็นแบบกลางคืนหาต้องลองสั่งดูนั่นแหละใช่ ปิดหน้ากล้องอ๋อ เป็นกลางคืน ชัดกว่าชัดกว่าหน่อยครับ นี่เป็นแบบกระจกนั่นแหละก็ไม่แน่เหมือนกัน มี แต่มันอาจจะชัดมากไม่ชัดมากก็ ใช่นั่นแหละ ไม่มีอินฟราเรดครับนั่นแหละแต่มีจอ เล็กๆนั่นแหละ จอสามนิ้วสามนิ้วสองนิ้วสองนิ้วครึ่งสองนิ้วครึ่งก็รับนั่นแหละ สองนิ้วครึ่งสามนิ้วสามนิ้วนั่นแหละ ใช้งานได้ไหมใช้งานได้ดีนั่นแหละ จริงนั่นแหละ เดี๋ยวซื้อมาบริการหนักๆมาใส่นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละอ๋อ ถ้าจะให้ดีนะมันดี หาทีวีมาอีกตัวหนึ่งใช่ไหมขอรับ แต่ผมต้องแปลงนั้นอ๋อ เพราะต้องใช้เป็นไฟ แบบแปลงนั่นแหละ เพราะมันเป็นสองร้อยสองร้อยอะไรครับ สองร้อย อ๋อนั่นแหละ ติดไว้ตรงไหนวะท่าน เดี๋ยวติดตั้งไว้ทางตรงแถวนั้นนะต้องหาที่วางนั่นแหละ จะจะ นั่นแหละ modify นั่นแหละครับ จริงด้วยเออวะ นั่นแหละอาจจะเป็นกระจกหลังนั่นแหละ แถวเบาะแถวเบาะเนาะ โอ้พับด้านขึ้นสไลด์ขึ้นใช่นั่นแหละ โอ้ยมันเดี๋ยวนะ มันที่จะทำเป็นสไลด์ขึ้นด้านหลังครับนั่นแหละ แล้วก็อยู่ในรถครับนั่นแหละ เพราะว่าอะไรรู้ไหมนั่นแหละ ถ้าทำแบบนั้นได้ก็ดี เพราะมันดีนั่นแหละแล้วก็ยึด ลงล่าง ใช่ไหมครับนั่นแหละ เราสิหายบ่เนาะหาย เออเดี๋ยวไปเอาเลยที่จัดการให้นั่นแหละ ครับนั่นแหละ ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้อยู่นั่นแหละ นั่นแหละครับนั่นแหละ เดี๋ยวไปเอากล้องเลยนั่นแหละอ๋อ ต้องเอาไว้นะ ไม่เอาหรอกบาป ไม่แต่มึงจัดการได้มึงก็เอาแต่มึงก็รีบไปเอา ครับ ไม่รู้ว่าขายเท่าไหร่นะนะ แค่สามร้อย ก็ได้แล้วมั้ง ตอนที่ไปเอาเท่าไหร่ไม่แน่ใจ เจ็ดร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยนั่นแหละ ครับ ยังอยู่ยังอยู่ร้านเดียวนั่นแหละ ได้ครับนั่นแหละ จะขอกันได้อยู่นั่นแหละ นั่นแหละ มึงก็ลองวัดใจดู ถ้าได้กล้องนั้นมามันก็ดี ครับนั่นแหละ วันนี้ก็น่าจะไปลอง ครับนั่นแหละ สติแตกหมดแล้วเลย จริงๆนะหมดนั่นแหละ ส่วนกล้องนั้นนะ มันไม่มีจอ เลยอยากจะให้รู้ ถ้าเปลี่ยนจอก็เปลี่ยนได้จริง แต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็คือต่อเข้าทีวีอีกเครื่องนั่นแหละ แต่เป็นอีกตัวแต่มันจะมัว เพราะมันไม่ค่อยชัด ครับนั่นนะ ฮะมันมีแฟลชค้างอยู่ แต่มันต้องมองจอให้ชัด นั่นแหละครับนั่นแหละ ได้ครับนั่นแหละ แล้วทำยังไง เดี๋ยวก็เข้านอนแล้วก็ทำนั่นแหละ แต่มันต้องอยู่ในโลกของคนไม่ดี กับคนอื่น จะให้ทำยังไงเลยนะ ก็แล้วแต่พระองค์ทรงโปรดนะนะนั่นแหละ แล้วที่อยู่ในโลกของฉันเนี่ย มันคือคนไม่ดี เข้าใจไหมนั่นแหละ นั่นแหละคือคนไม่ดี เนี่ยเหรอ ใช่ใคร ก็เธอนั่นแหละแต่อยู่กับคนอื่น จะให้ทำยังไง เพราะเธอเป็นคนไม่ดี ไม่รู้หรอกไม่ได้ ฉันไปเองเลย <laughs> ลงมาแต่ ลงมาเพียงเดียว แต่จะให้เธอช่วย บังเท่านั้นแหละ ได้หรอกนั่นนะ แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ดี จะได้ไม่ผิดบาป นั่นแหละ แล้วทำไมต้องอยู่เข้าห้องเลยไป เด้อ <laughs> ไปในห้องนั่นแหละไปนะ ไปคุยกับเขาก็ได้ไป ได้ครับนั่นแหละ แต่ก็อยู่ในบ้านนั่นแหละไม่ต้องไปไหน ครับนั่นแหละ มันมีที่ นั่นแหละ นั่นแหละ ขยับขึ้นหน่อยอีกแล้วใช่ไหมผมนั่นแหละชัดกว่านี้ได้ไหม ขอชัดกว่านี้ได้ไหมชัดกว่านี้ชัดกว่านี้ได้ไหมพวกนั้นชัดกว่านี้ได้ไหม นั่นแหละ <laughs> ชัดกว่านี้ได้ไหมชัดกว่านี้ชัดกว่านี้ ชัดกว่านี้ได้ไหมครับ นั่นแหละนั่นแหละขออีกหน่อยอีกหน่อยได้ไหมนั่นแหละ อีกหน่อยได้ไหมครับนั่นแหละ จะได้เป็นบุญ <laughs> นั่นแหละจริงแหละแหละ เขาจะดู เอื้อจริงอะล่ะ ขอทรงโปรดทรงเจริญทรงเจริญทรงเจริญสาธุสาธุสาธุนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ จะได้หมดกรรม เป็นความดีนั่นแหละ นั่นแหละ ก็ตัดแล้วนะครับ